เสียงกรี๊ดในเรื่องของแสงไฟนั้นมาเต็มนะครับผม ดี ทุกคนมีความเตรียมพร้อมและมีความเป็นแฟนคลับมืออาชีพมากๆทุกคน ร้องเพลงตามกันได้ดีมากเพลงต่อไปนะครับผมใครเคยติดตามเดอะสตาร์เก้าบ้างครับผม ใครโหวตให้ผมบ้างครับผม โอ้โหแบ่งเป็นซิกซี่กันเนาะ ครับผม โหวตให้ผมผมหมายเลขอะไรครับ หมายเลขแปดโหวตให้ด้วยโหวตไปกี่บาทครับผม หกบาทหนึ่งโหวตขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม ดีครับถ้ายังดีไงยังดีถ้าไม่ได้โหวตพวกคุณผมอาจจะไม่ได้เป็นเดอะสตาร์ก็ได้นะครับผมเออเพลงต่อไปนี้ครับเป็นเพลงที่ผมเคยใช้ตอนการแข่งขันเรียกว่าเป็นเพลงเปิดตัวเป็นเพลงแจ้งเกิด เป็นวีคที่ ทำให้ทุกคนรู้จักผม นั่นก็คือเพลงอะไรรู้ไหม ฮะ เฮ้ยตัวจริงมีรสนิยมมากครับผมดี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  อยู่ต่อเลยได้ไหมไปฟังเลยครับผม เพลงนี้โยกได้แล้วทุกคนไฟมาให้เต็มไฟมาให้เต็ม เฮ้ มองไปก็มีแต่ฝนปลายปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉันเองอยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วางว่าที่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ว่า อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่า แทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันไม่อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายถ้าฉันอยากกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉันนะนาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้วว่าโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วางอ้อ ใจของฉันอยากอยู่กับเธอต่อ วิ่งว่างกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่า แทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันไม่อยู่ใกล้ๆเธอ โอ้ no ข้างหลังอย่าแผ่วข้างหลังอย่าแผ่วเออ บอกเลยว่าการยกมือขึ้นมาโบกเป็นการลดเหลียงที่ต้นแขนเราได้ดีที่สุดเฮ้ย ยิ่งสูงเหลียงยิ่งลดมาเฮ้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  ดีมากครับผม อีกท่อนหนึ่งนะทุกคนพร้อมกันนะครับ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้แต่ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหมจ๊ะอย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่า แทนคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ กับเธอ